Lobo แกงมัสมั่นฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ Lobo แกงมัสมั่น กับสเต็กแกะให้กินนะครับ
เฮ้ยเชฟเชฟตลกปะคะ เนื้อแกะกลิ่นสาบมันแรงแล้วจะมีวิธีแก้ยังไงอะคะ
เอาครับแล้วนี่วิธีดับกลิ่นสาบของเนื้อแกะนะครับคือหนึ่งกระเทียม พริกไทย น้ำมะนาวครับนำสามอย่างนี้มาผสมกัน ครับเนื้อแกะหมักครบสิบห้านาทีแล้วนะครับตอนนี้ก็จะขึ้นการย่าง ก่อนอื่น ใส่น้ำมันกระทะก่อนครับ เนื้อแกะครับ อ้าวครับตอนนี้เนื้อเราก็ สุกพร้อมที่จะรับประทานนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาพักไว้ก่อน อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูการทำซอสของ Lobo กันนะครับ ครับวิธีการทำแกงมัสมั่นของ Lobo นะครับ เอาน้ำใส่ก่อนเลย ต่อด้วยถั่วลิสง หัวหอมใหญ่ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ มันฝรั่ง อ้าวน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็มาใส่ Lobo กัน ลองฉีกไว้แล้วนะครับ กลิ่นหอมเลยนะครับเพิ่งใส่ไปเนี่ยครับ แล้วก็รอให้เนื้อแกงเข้ากันดีนะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับ เคี่ยวจนข้นเลยนะครับ โอ้ยตอนนี้เนื้อแกะเราก็พร้อม แกงเราก็พร้อมนะครับมัสมั่น เสร็จแล้วนะครับเมนูของเราเดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่า ใช้ได้ครับผู้ชม ลองไปทำกินเองดูที่บ้านครับ